มีโอกาสผ่านมาวันนี้เลยแวะมาลองชิมนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือลุงหนวด เห็นคนทานกันเยอะมาก
ครับผม เขาตักใส่จานไว้แล้วมันก็จะค่อนข้างเหนียวนิดนึงเดี๋ยวมาชิมรสชาติก่อน พริกก็หอมแต่มันหวานไปนิดนึงเดี๋ยวต้องเติม น้ำส้มเป็นคนชอบออกกินเปรี้ยวๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ย พอกินไปนานๆแล้วแบบ เผ็ดอะ นี่ขนาดแบบไม่ได้ปรุงเพิ่มนะอ๋อมีปรุงเพิ่มน้ำส้มอะเนาะแค่3ช้อนแสดงว่าพริกที่เขาใส่ให้เราตั้งแต่แรกอะคือเขาใส่เป็นพริกขั่วมาเพราะมันหอมมากๆเลย เพราะฉะนั้น ถ้าใครแบบไม่ชอบกินเผ็ดก็ต้องบอกเขาว่าเผ็ดน้อยๆนะอันนี้คือแบบไม่ได้บอกเขาเพราะเราอยากชิมแบบว่ารสชาติที่เขาปรุงมาให้เราเลยไงเดี๋ยวเลยเวลากินจะกินเส้นใหญ่ไม่ชอบเส้นใหญ่ไง ใช้ได้อยู่นะ
Okay.
สรุปรสชาติของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงหนวดก็จะออก เผ็ด หวานถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ต้องบอกเขาว่าไม่กินเผ็ดนะคะ รักนะทุกคนไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะ
Okay. Yeah.